ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะสำหรับผมกับ เกมชื่อ อะไรไม่รู้ฮะก็ อยากด่าก็ด่านะฮะว่าอยากด่าว่าน้อง ทำไม เล่น cast เกมแล้วพวก cast เกมแล้ว cast เกมไม่รู้ชื่อเอ้าด่าเลยฮะผม ไม่สนจะด่าเลย ผมทำแค่ความบันเทิงนะ ไม่ได้จะหาสาระจากใดๆนะ โอเคเข้าใจตรงกันนะฮะผม ทำภารกิจแป๊บ แต่ว่า นี่ก็ ไม่อยากทำ อยากบุกนะ เข้าใจอ่ะอยากบุกนะกูอยากบุกอยากบุกกูบอกอยาก บุกตอนเนี้ย ฉัน อยากบุก บุก โอเค โอเค เสียไม่ให้เสียให้มันนะเสียให้เสีย หนึ่งโอเคหนึ่งพิง โอเคได้หนึ่งอันเชื่อ อะไร ภารกิจสำเร็จแล้ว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  นะฮะ ต้องการต้นไม้สองอันนะ เอ้ยไม่ใช่ ต้องการอีก สองอันนะฮะ เอ้าไปแล้ว เอ้าโอเคช่างมัน ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ากูลืม โอเคปะมาพัง มาพังกันแล้ว เอาตัด แล้วก็ภูมิหญ้า เย้ แล้วก็ ไอ้ภูมิหญ้านี่ยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยววะไอ้ภูมิหญ้านี่ อ๋อนี่ไงนี่ไงเพียบเลย นี่นี่ นี่ โอเค แล้วก็นี่โอเค ปึ๊บ โอเค ก็สำเร็จอ่ะ สำเร็จความใคร่นะถุยไม่ใช่เลยนะ บนเล่นๆบนเล่นๆนิดเดียวเอง เออ ไม่ให้กูทำอะไรอ๋อ ไปสู้ฮะ 200K แปลว่า นี่เก็บ เก็บเก็บ อ่ะได้ไหม ได้ อ๋อต้องอัปเกรดฐานอีกช่วงนั้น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 นะ ต้องอัปเกรดฐานนะฮะต้องการที่หนึ่งอันแล้วก็ใช้ตังค์ โอ้ผมมีปวดหัวเลย ก็เอาคำมาจากพี่เขามาพี่เสียงก็อยากพูดนะ เพราะเขาอยากพูดนะ ผมก็อยากพูดด้วยเท่านั้นเอง ปวดหัวเลย อันนี้ต้องเวล4ใช่ไหมเวล4ด้วยกัน สู้นะสู้ได้เย้สู้ได้ครับผมนะขอสู้ก่อนเลยไม่รอแม่งหรอกไอ้เยี่ยมม่วงอะไม่รอหรอก ไม่รอหรอกไม่แคร์ด้วย อือหือ ช็อตเลย โอเคไปไป อู้ปื้มตื้มตื้มเต็มเต็มไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปยิงยิงยิง ก็แหลกนิดนึงนะ มันไม่นี่ละไอสัตว์ ก็ขอโทษที่ใช้คำหยาบ บุ่มตุ้มตุ้มตุ้มยิงกันแล้ว เอ๊ะตาย เอออย่าตาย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  ตังจะหมดละตังจะหมดแล้วตังจะหมดแล้ว บุ้ม อ่ะหายเบิด หายหมดเลย no ตัง ว้า จะ เย้ชนะครับ ฮึบ นะภารกิจจำเย็ด นี่ชนะไอ้ดีใจ พูดผิดพูดผิดโทษโทษ ต้องการไอ้เหี้ยนี่เท่าไหร่อ่ะ ต้องการอันไหนอันเป็นอันไหนอ่ะ อ๋อต้องการตัวนี้7ตัวนะตัวไหนวะ ตัวไหนนี่ตัวไหนจำไม่ได้ อ๋อไอ้ดูดหินศิลานะครับผม ไปดิ1 2 3 4 5 6 7นะครับผม เราก็ต้องการอะไรอีก เรียกอะไรเลย โอเคต้องการตังค์นะฮะ โอเคช่างมันนะช่างแล้วเราก็ทำการเอา นี่ไปเยอะๆนะเติบไปเลยฮะ10ตัวก็พอฮะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็น13ตัวนะฮะ จะพอไหมวะ น่าพอมันเยอะมันเยอะ ฐานก็ไม่ใช่เราทำนะฮะไม่แค่อันเดียวเองนะเฮ้ยมี2แล้วเหรอเฮ้ยเย็ดไม่โทษพูดไม่เพราะนะ โอเค นี่เกียวเงาะรองเท้าแก้วไม่ใช่ละ ไปอัพเป็น2ได้นะอัพเป็น2ได้นะครับเดี๋ยวนะอัพก่อน โอเคทุกคนอาจจะรู้นะฮะผม อัพเป็น2ฮะ แล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปฮะผม เป็นไง2แหละเป็นไงฮะ โอเคนะผมก็เคยอัพเป็น3นะแต่ตังค์ไม่พอ อุ้ยใช้แป๊บเดียว โอ้โหใช้แป๊บเดียวนี่เงือบแดกเลยฮะ ใช้แค่2อันไม่พอ เอาจิ โอเคตังค์เพิ่มขึ้นละ แป๊บเดียวใช้เพชรเปลืองมากนะครับเฮ้ยใช้ การ์ดนะฮะผมใช้การ์ดโคตรเปลือง ไม่รู้ทำไมใช้การ์ดเปลืองมาก โอเคมาตัดทิ้งหน่อย อะไรพูดอะไร ไม่อยาก ไม่ใช่แล้วโอ้เอาอีกตัวแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเดี๋ยว นี่ได้เท่าไหร่ละ43ใช่ไหมโอเคเอาให้หมดนะ โอเค เราก็ทำการ ไม่ใช่ทำการซื้อนี่อีกแล้ว แต่ว่า ทำการซื้อนี่อีกนะ เอาซื้อดิ โอเคฮะตึม เราทำการขุดหินศิลานี้ออกไอ้หินพวกนี้ออกจะได้ขยายพื้นที่กันนะ โอเค โอเค เสร็จไว เสร็จไวเสร็จไวมากๆครับ โอเค เอ้ยอีกตัวหนึ่งมาอัพตัวนี้นะฮะผม อัพปึ๊บหน้าก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมรู้ชื่อเดี๋ยวจะบอกนะฮะ โอเค นะ ขอบคุณกันด้วยนะฮะที่รับชม เป็นเกียรติมากที่ได้ที่ทุกท่านรับชมนะฮะ ผมนี่โคตรซึ้งเลย นะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย